เห็นหน่อไม้หลายพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่พี่เทียมเก็บเอาเลยค่ะ อะไรเหรอ ลงไปก็อาบน้ำไปเลย นี่ อันนึง หักเอาเลยค่ะ
เมื่ออันนี้ไม่คัน
อืมนะเห็นไหม เห็นไหมหน่อไม้อ่ะ อืม ขึ้นเอาเลย
เอ้าทำยังไงอ่ะพี่แกมกระโดดเลย
อืม
ข้างบนยังอยู่
เอาเด้อ
อันหนึ่งอืม
อะไร
นี่ไง เอาไปใส่ถุงอันนี้มันไม่คัน มันไม่คัน มันไม่มีอันคันเลยอันนี้
พี่แกมหน่อไม้จิ๋ว
แต่หน้ามาถือถุงยางเจ้านะ เก็บหน่อไม้ใส่ถุงยาง
มันบ่ทันเกิดมาแบบอยู่ในดินน่ะ
ไอ้หน้า
เละมองเล่นก็สิบเก้าขึ้นในป่าหมุนเบิด
ใครทำ
นะทุไอเทม
แบบบอกมัน
เอาไหม ไอ้ติ้งเอาไหม
เอา
ไอ้เนี้ย ไอ้ที่มันเป็น
อืมแบบบอกมัน ว้าจะเอาได้บ่นี่ ร้อย
มันอยู่ในบ่
คัดก็เอาอยู่ใส่เนาะ
อ่ะนะ ได้มาหน่อยหนึ่ง
ง่ายอยู่ไหนมันบอกง่ายหนึ่งร้อย
ไหน
จะเอายังไงอะ
ไหนอะ
ไปคันเกาะมันเลยลูก
คนตาดีอะมอง
ผมหาไม่เป็นหรอกครับ
ไหนอะ
เห็นบอก
ไม่เห็น
อันบอกใหญ่นี่
ไหนเนี่ย
ไหนวะ
บ่เห็น
เออ ทำไมติ้งมองเห็น
มันขึ้นเหี่ยวสีแดงๆไม่สวยเลย โอ้ยหน่อไม้
ยอดสีแดง
มองได้เลย
โอ้โหนี่ไง
เออเนาะ
ไปคันเกาะมาเกาะไอ้เข้ม
โอ๊ย นี่
เอาเนี่ยมา
ตรงไหน
เอา
ชิ
แบบไหน
ว
อันที่เกาะไม่มีเหรอ
โคตรสูงเลย
ฮะ
ท่าน
อันที่เกาะ
แบบไหนอะ
แบบที่เกาะไง
อยู่ไหน
ไม่รู้
พี่จับกามจ้าหน่อยครับ
อยู่ล่มเลย
นุ่มบ่ร้อย
มาข้างก่อนหน่อยหน่อย
บ่ได้ดอก ดีฮะ
ไอ้จริงและถ้าเอาอันใหญ่นี้ชาติไหนจะก่อน เรียกว่าชาติไหนจะกินหมดหรือเปล่า
ไม่ชาติไหนจะเอาได้
หมดสิ เอวไปหาแนวมา
หนูถืออันนี้ให้พี่แก้มไปหา
ขอถ่ายคลิปจบ
ไม่ ลงกระเป๋าอยู่
ตาย เออแล้วที่เกาะอันนั้นไปไหนอันยาวๆอะ ที่เอาไว้สอยม่วง จริงไหมเราเคยมีเนาะ หัว ใหญ่แล้วเนาะ ไอติ้งใส่ยังไงล่ะอันนี้ มันหักไหม
ไป
อันเอาเกาะก่อน
ไม่งั้นถ้ายังหาไม่ได้ก็ลงไปข้างล่างแล้ว ไปหาก่อน มีไหมตรงนั้น
นี่ไงอันใหญ่นี่อีกอันอยู่ในซอก
ไหนอะ
นี่ไง
เออ ไอติ้งเอานั้นก่อนก็ได้
นะ
เพราะว่ามันอันละเล็ก ทำไมหน่อไม้เรามีแต่อันดึกดำบรรพ์
นี่ไงรถเข็นเรา อันใหญ่ใส่อันนี้นะคะ
เออพี่แอม
เฮ้ยโนอันนี้มันเล็ก ไม่อันนี้คว่ำอยู่ที่ใส่แค่นี้
หนูใส่นี่เองนะ
ไม่พี่พลเข็นแล้วที่ต้องไปหาที่
ไอติ้งนี่ที่ได้ได้ที่ใส่แล้วไม่ต้องถือแล้ว
ก็ถือดูดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องถือแบบนี้ ไอติ้งเอาเลย
สรุปว่าจะเอาได้ไหม
เอาได้ มันไม่เกี่ยวหรือ
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
หัว แกมดูดินี่ชอบไหม
มีดิ มีงู
เออเคยมีงูงูเขียวด้วย ตอนที่พี่มดปีนต้นไม้ใช่ไหมมินนี่ มินนี่ไม่ได้อยู่ตอนนั้น
มันไปแล้ว
ไอ้ติ้งดึงดึงสู้เขาไอ้ติ้ง เอ้ยได้ยัง
บับมักจิกเลย
สู้เขาไอ้ติ้งสู้เขาโอ้ ยกมาเลยติ้งยกแจก
หมด
ไอ้จริงว่าคันว่ะคันคันคัน
คนมันตึงอ่ะ
คนมาตรึงอ่ะ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่บ่าวศิลป์นะนะ
ไอ้ไอ้ติ้ง ไป
ก็เอาไอ้แก้มก็
ไปเอา
คมตึงอะนะด็อกเตอร์
ไอ้ติ้งเห็นที่ใส่ยัง
ไหน
นู่นน่ะรถเข็น
โอ้โห โหดเกินคนลองหันมาที่นะ
คนมันโหดเกินอ่ะนะด็อกเตอร์
ไป เข็นลง
เดี๋ยวค่อยไปหาไปหาของมาสอยบอก สอยม่วง
ไป
เอาแค่นี้แล้วไปดูกระเป๋าอยู่
โอ้ย
ไป
ไปเลย
ไฟถืออยู่
เฮีย
เล่น
แรงมาทำงาน
แต่ถ้าข้าวทุ่งนาอาจจะ อาจจะยังนะ กางเกงใครวะ
ตัวนี้ร้อยไปเบิ่งดูไรอยู่บ่ร้อย มีหนออยู่บ่ร้อย
มีก็เอา
ไอ้นั่นมาจอดก่อนนายติ้ง
จอดเถอะ ไหน หน่อเทิงคือหน่อลุม ซับไหมแก้ม
เหมือนมีคนมาสับแล้วนะเนี่ย
สับเอาเลย
สับเอาเลยเราไม่สน
อ้าว ลองดูสิ สักตั้งหนึ่ง เอาแต่ตัวยาวเด้อตัวน้อยบ่เอา อุ้ยแตนชู สับเอาพี่มันอยู่พี่ห้างมันอยู่นอกพี่ ยกไปไกลแตน อ่ะมึงดู โซสเต็ปดู เออทับอังลุ่มนะลูก
ก็ไม่ได้แรงก็ไม่มี
แตนกับมึงวันมึงวัน
ตั้งสติตั้งสติ
บ้า
นั่งลง
นั่งลงไปทางนั้นเลย
อุ้ย
อุ้ย
เอาเลย เออ
นั่นแหละ
ได้อ่อนมากเลย ในเวลาหันมาใหม่ไปบ้านกินนะพี่น้องเอ้ย
เราไม่รู้ขอแค่เราเอาได้
อืมเอามา
อ่ะ
ระวังเด้อแตนทางหลังนี่ ไป ถามเจ๊มานอนว่าพอไหมถ้าไม่พอหาต่อ
ไม่
เสียงไฟสู
เสียงน้องน้อง น้องกรอน
โอ้ยเก่งๆจับหน่อไม้ก็ได้
โอ้เจ็บมากมาก
จะเก็บอะไรลูกผู้ชาย
เนี่ย
หา
นอนกัด
ฮะอะไรนะ
นอนกัน
นอนกัด
นอนคัน
ใครมาน่ะ
คนปากบ่แดก เอ้ามันเป็นหยัง โกะโกะไปละเอ้า ไปยังเฮ้ย บ่ ไปบอกซองลุงกันแล้ว
ไปไง
ไปบ่ หาหมอ
บ่เจ็บแอวพาดเข่าซื่อบ่ได้เจ็บแอว
โอ้คือกังโกกังโกฮะโก
บ่แม่นเจ็บแอวแบบ
เช่นพริก
อื้อหือเจ็บแอวแบบพาดเข่าหลาน คือบ่ลงของคุณ มันก็จองเด้อ
เข็นแลนแล้วเร็ว
มาพอตุ้มมามา
ตามมัน
ไป ชุกน้ำน่องเนี่ย
ยกยกขาหน้าเลยพี่แก้ม
เออให้อ้ายชุกไป เอาเบิ้ง ไป
อย่าบอกได้ปลาให้น้องอยู่
โยกแล้ว
แม่ลูก
ไปถามแม่ว่าพอไหม
ไปนะที่คนใช้เสียม
เอาไปลูกเอาไป
กินตั้งหัวไว้ยังบ่เบิดอยู่ ไม่ง่ายเท่
แม่พอยัง